Hello my children. สวัสดีค่ะเด็กๆของคุณครูนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆอ่านหนังสือนะคะ แต่ของครูไม่มีหนังสือหรอกค่ะ คุณครูมีแต่ใบงานนะคะ อ่านในใบงาน แต่นี้วันนี้เราจะอ่านเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือตัว I แต่อันนี้เป็นตัว I ใหญ่ใช้ขึ้นต้นประโยคนะคะ ตัว I เราจะออกเสียงว่า I I I นะคะ เราจะออกเสียงว่า I อ่ะ ไป เราก็จะไปอ่านกันเลยนะคะ I like to learn English. I like to learn English. I learn English every day. I learn English every day. I am learning English now. I am learning English now. Learning English is fun. Learning English is fun. I speak with my teacher. I speak with my teacher. I speak English with my friends. I speak English with my friends นะคะ คุณครูอ่านให้เด็กๆฟังบรรทัดละสองครั้ง คราวนี้คุณครูจะอ่านไปรวดเดียวเลยนะคะ เด็กๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ I like to learn English. I learn English every day. I am learning English now. Learning English is fun. I speak with my teacher. I speak English with my friends. เมื่อเด็กๆอ่านได้คล่องแล้ว เด็กๆก็ระบายสีตรงนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ ระบายสีแล้วเด็กๆก็อ่าน แล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ให้ชัดเจนแล้วก็เสียงดังๆด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ Goodbye.